กันเลยกางเว้นอะไรกลางคืขึ้นยังไงง่ะตามดิงตื่าบสบายดีทุกคนนะหลังจากฝนตกพี่น้องมูแดงสิพาไปเมืยงโอ้โหสิได้เนาะผาเบิ่งนเลยทุกคนตอนนี้คำขึ้นมาหนีรักกําลังอัพโหลดวิดีโอเพื่ออยากผาเบิ่งกับสร้างเล็กน้อยพี่น้องคลิปมันอัพบุไดจะขายเน็ตอยู่รัอัพคลิปได้สอง่วโมงกแล้ว บ้เละไปเอางเ่ไก็ทุกคนเห็นมังค์นนบ้างไอ้ซาไปเอาเป็นพี่น้่มมังค์นนเด้อดมันบินมาเลยมันบินสองตัวอ๋ออมน เอามาือกับเอาเด็กก็สุดทึงนี่พี่น้องกลางคืนนะมันอยู่ในตนใ้นไม้กลางเวรมันอยู่ในขี้ดินเออ,อนนี้ไฟแต่คนเห็นเป็นขนนุนแต่อืมขนนุนใหญ่ไข่เหรือไข่เราบอกขนนุ่บ่โ h o ว่าไข่หรือบ่ไข่เนาะยังก่อนเลยซาเปะยังก่อนสาเปะก็อย่างงี้โคมินประกอยังเมื่อเอาแห่นี่ยินเสียงกบห้อง ไปาทุกคนเดี๋ยวมาเบ่งน้ำกันพี่น้องมือน,นี้สิได้ยังเนาะ่ำขึ้นมือน,นีหลังจากฝนตกใหม่คนชิบหายยังรลายพี่น้องกบเกียดออกกระแตนแม่งเมาอีกโก้ขี้เกียมกป็ปอมแมง่งก็เบื่อเชบงูป่าทุกคนไ <laughs> หลามาแต่ละอย่างเะมิตาแนวบูอเบตาว์งูนี่แหงแล้วเ,เลย มาหอดไทนา e แล้วทุกคนอาเกิดแตกมัวนอกกลาคะ <te> ืนซ <arma> <t His unnatural>. ุ่มหมดเลยเกตแต่ห้องเกิตตะปิกห้องเกิดมาเคยเห็น 看一下。<laughs> ตัวใหญ่เลยเนาะเห็นว่าจะเป็นกเห็นยังไใ่นเห็นบเห็นบเห็นปาลายทำถ่ายกบตัวีบบอะคนกบบแม่สตัวนวางอาตัวใหญ่ก่นนะก็หน่อยกบยกยกเไปให้ก่อนนะอ่ก็อาตัวนี้ก็ไ LIKE ด้ ก็สิว่าไยักใสกของเจ้าของนะบอกว่าพี่น้องมึอนี้นะฉันมังยังแม่งด่าหวานแฮวกบลงคืนพี่น้องหล็กพี่น้ำหลุล่ำคมเจ็บตีนเลย นนยันยันง,งูแนวะยันลมคุ้มแนวะลมปรเดี๋ยวห้องวาย,ยาบบมีครับ่าหจะมึนเทุกคนเห็นตะกะแตนกลางเว้นมาแล่นดิต้าอะไรตะกะแตนกลางคืนกกนะจ้าพี่ถ้าห,กกหต่ตะกะแตนสองตัวเลยทุกคนอโอ้ยยังตะกะแต ตูผืตูืทังยเออแปให้บ่อนเดียวเค่หสโถปุกกบอดิมรงไม่ใสของใ่ะเอเี็ดแรงมึงเนี่ยลายแห้งดีออจับี่ซือกัครบกัปูนี่นี่อ้อ ม no la> oui mm oh, ี่งจมุ่งตะก้นตะกะแตนัเลยกัางเว้นอะไรกลางขึ้นยังไงๆงอศีนไอศอนปของป่าตองได้ร้ายก็มเอยังไป่าะไปแนี้กบสองโตโตเออได้กบเสืเมื่อไรเอ้ยชูหอกกมากบห้องชูหองบะชืนแหงมาวานมาเป็น หวานบ่เป็นแมงดาบ่ได้จักตเนาะสรุปแล้วมัยังแม่ขนุนพี่น้องมื้อนี้กับตะกะแตนนี่รูสึกวยังง่ายกบกับเขียดลัดยังบ่เป็นเลยลัดบ่เห็นตามันขนุนอยู่ตามกกสาวเนาะนี่กกปาพี่น้องเออเดนนี่ก็มีเบิเอานี่กัน Một cả, nghe một tiếng cảm nghe ôi chào nhảy tụi con đâu con tập tịt lùm đấm à đại bố này tôi không กางเวทนี่คือว่าตัวนี้ยน้อยขุดต่อมันเหนื่อยเลยลางคืนยังยังอ่ะมันตัวใหญ่ทุกคนเราเห็นแมงขนูนใหญ่นี่แมงก์นยนต์ตกแมงขนูนจะไปขุดแทนเด็กยำขึ้นเอาง่ายกว่ากลางเวททุกคนเด็โอ้านี่เรื่องตกลงนี่พี่น้นงนนองไปทำหลังสแปรพีนน่น,น้องเราเห็นแมงขนูนหกเนาะใครคิดแบบไหน เปลี่ยน้ออกตว์มนผิดต้องระวังกลางคืนตัวใหญ่ลิลอล่เป็นแดงกลางคืนเห็นกลางคืนเห็นออกมาหากินพี่เชฟอยากกินสัตว์เป็นอาหารพวกขี้รดซักเปื่อเมื่อเรจ้ะเด่นทุกคนใช่ใช่เด่นทุกคน รับไงในกลางคืนมาไม่ค่อหารนะกาินคะิงนนหมดต่หน้ะตัวนี้ว่ยไงนปะนายบอสไหค่อกันเนาะอ,อ๋อ,อ,อสูงดิแบบเจ๋อๆได้ทุกคนทำไมต่อยเอาบอสตไปใหม่

บ,บินนะคะเออบินนะของกบเล่นทุกคนเด็กมาละเสียงกกห่องสลันนะพี่น้อง สามแมงเม่าลายตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งสูงแมงตัวหนึ่งเดฟผู้ผู้ผูุงาคนเอองารางรังนี่ บันถ่ายไกลๆมันจะเห็นมันตกใส่ใส่ของนี่ทุกคนอยู่แค้มทางเลยสองแฝกกองหรออืมมาอยู่ในกกเต่าเนาะเต่าที่เก็บมาเนี่ยพี่น้องอยู่ตัวในกกเต่ากกติ๋วมีเลย น่าว้างามเลยแจักแมนได้จักโตแล้วบัดเมื่อจังสิเบิ่งทุกคนกำลังเลาะหาเมื่อพี่น้องมักอยู่บริเวณใบไม้ใบกกเงต่ลายที่สุดเลยน่าดื่อน่ะพวกเรานเขาก็เห็นไฟให้ดอกเนาะน้องๆเขาพากันยังกบเฮ้าในยางเป็นขนุนทุกคน ยังแบบเต็มหลุมแบบเราอนวันนี้นข้ามเมืองทุกคนมาเห็นอยู่ในต้นตักตาวใ,ใกล้บนทางอย่าง,างเลยจ้าไปเลยสาวแดงจ้าก,ก,กันมืดไปถ่ายบุคคลก็มืดพอากลางคืนในถ่ายคลิปเนี้ยเองทุก <c oughs> คนข้างเมือง ย,ยังเป็นขนุนเมือนดหลายๆทุกคนตะกะแตนนะบรายแต่นขนุนแบบเนี่ยงหลายกวัวต่กะแตนขนุนนเจ้าของไเดี๋ยวลนยลื่นไปกนไปกลนด้กกายกัวทุกคน,กกนกกกกกกโอเคนะปะเมื่อพี่น้องพอกันมือเส้าว่าเจ็ดเมโน่เนี่ยมาสิเป็น หัวเนาะดูว่าทอดไปบม่คนบาคนเอามาบ่งกบเขาใครของอในกานบุกอะใครยังเขากบเข้าไปอะไรยังมันกระนุนไปกับป้าข้าวเยีงบมูเป็นกบไม่ใช่หรอกแม่สโลจะได้เต็มของข่อนแจากโตก่อนกบนะกบเจ็บโตอื้อก็เห็นมั่งไงนะครับว่ากบเจ็บโตเหมือนฮากาแจ็คโตเตรียมโตไปเฉดยังไงนแบ่งกันแบ่งกันแล้วนี่แบ่ง